ลูกเล่นน้ำลาย น้ำลายไหลอาบแก้มคางคออาจจะทำให้ลูกเกิดได้ หรือลูกกินนมหรืออาหารและนมหรืออาหารนะคะเนาะเลอะที่ใบหน้าคอของลูกนะคะ อาจจะทำให้ลูกเกิดได้เอนไซม์ในน้ำลายลูกนะคะ ที่ไปแช่ที่ผิวหนังส่วนนั้น อาจจะทำให้ลูกนะคะ เกิดแดงตามมาได้ ที่ดูแลลูกให้ห่างไกลจากด้วยวิธีการคือเวลาที่น้ำลายไหลอาบเยิ้มย้อยนะคะ ที่คางใบหน้านะคะ หรือว่าหน้าอกของลูกนะคะ ใช้เป็นทิชชู่เปียกสูตรน้ำเกลือนะคะของ Tinynose นะคะ ด้วยที่เป็นน้ำเกลือนะคะที่มีความใกล้เคียงนะคะ กับเซลล์ในร่างกายคนนะคะ มีความอ่อนโยนนะคะ ไม่แสบไม่ระคายเคืองสามารถเช็ดนะคะที่ใบหน้าลูกได้ ให้ใช้วิธีการคือซับเบาๆนะคะ เพื่อให้น้ำลายนะคะ เหล่านั้นนะคะออกไปจากใบหน้าคอแล้วก็หน้าอกลูกเนาะจากนั้นก็ดูแลใช้เป็นนะคะ ครีมที่มีส่วนช่วยนะคะเนาะการอักเสบผิวนะคะ แล้วก็สามารถเลือกใช้เป็นทิชชู่เปียกสูตรน้ำเกลือของ Tinynose เหมือนกันกับแม่โบก็ได้นะคะ ด้วยผ่านการทดสอบนะคะ ทางการแพทย์ว่าไม่ก่อให้เกิดการแพ้นะคะ ใช้ได้กับผิวที่บอบบางนะคะ อย่างผิวทารกนะคะ สีขาวนะคะ สูตรไม่มีกลิ่นสามารถใช้ได้กับทารกแรกเกิดค่ะ สีม่วงนะคะกลิ่นองุ่นนะคะหอมละมุนเบาๆ สามารถใช้ได้กับลูกที่อายุตั้งแต่ สาม เดือนขึ้นไปค่ะผ้าเปียกน้ำเกลือสำหรับเด็กของ Tinynose นะคะ ควรมีติดบ้านไว้อุ่นใจได้ใช้แน่นอนและได้ใช้เยอะด้วยค่ะแม่ แค่มีผ้าเปียกสูตรน้ำเกลือของ Tinynose นะคะ ก็ช่วยให้ชีวิตคนเป็นแม่ง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ พิกัดนะคะ กดได้ตะกร้าแม่โบนะ